กดติดตามให้ถึง 100 sub ไปดูคลิปกัน เย้ กดติดตาม
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยกันนะผมวันนี้ผมอินเลยครับวันนี้จะมาเล่นแบบชื่อว่าบอท Blade Ball ซึ่งแบบนี้เพื่อนก็ชวนมา ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกนะทุกคน อันนี้เป็นการเลือกระหว่างคลาสสิก2ทีมและ4ทีม โอเค มาแล้วตื่นเต้น เฮ้ยตาเรา โอ้ย มารอบที่2แก้มือ เอาตายโอ้ย เริ่มแล้วเอ้ยตาเราโอ้ย โอเคเพื่อนตาย ชึบ เฮ้ยตาเราแก๊ปชึบเอาไม่ทันโอ้ยเป็นรอบที่3รอบที่3มา วันนี้เราจะเล่น5รอบแล้วเราก็ตีโอเคแล้วผมก็ได้1คน มาตี เฮ้ยแต่เผยละโอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นรอบที่4ตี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 โอ้ยไม่น่าเลย โอ้สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปนะครับบ๊ายบายสั้นมาก
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ